สวัสดีค่ะ พินนะคะจากช่อง Pinchaya ค่ะ vlog สาวออฟฟิศกับชีวิตชายขอบนะคะ เป็นการบอกเล่าไลฟ์สไตล์และการดำรงชีวิตในมุมมองของสาวออฟฟิศแถบชานเมืองนะคะ นั่นก็คือนนทบุรีนะคะ รับรองเลยค่ะว่าจะมีความหลากหลายตื่นเต้น และไม่ซ้ำกับสาวออฟฟิศในเมืองแน่นอนค่ะ การันตีเลยค่ะ แปลกว่าคะต้องกินชาบูห่างกันคนละหม้อ คิดถึง คิดถึงคิดถึง วันนี้จะพบกับซีรีส์สาวออฟฟิศ on Vacation นะคะ เนื่องจากเป็นการอัดคลิปในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แสนลันล้าของเรานั่นเองค่ะ vlog 003 นะคะ ตอนชีวิตความปกติใหม่ หรือว่า New Normal ค่ะ New Normal ในยุคโควิด -19 นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ หลังจากประเทศไทยเข้าสู่คำสั่งผ่อนคลายมาตรการระยะที่ 2 นะคะ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภาพรวมแม้ว่าเราจะผ่อนคลายขึ้นก็จริงนะคะ แต่ต้องคงอยู่ในความไม่ประมาทด้วยค่ะ อะไรที่ควรระวังก็ห้ามละเลย เช่น ออกไปข้างนอกก็สวมหน้ากากอนามัย หยิบจับอะไรก็หมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชาบูอินดี้นะคะ สาขาบางบัวทองค่ะ เราจะมาดูกันว่า New Normal ในการกินชาบูนั้นนะเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เข้าไปลุยกันเลยค่ะ ชาบูอินดี้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยค่ะ หัวละ 259 บาทค่ะ ถ้าจะเอาน้ำแบบ refill เติมไม่อั้นเลยนะคะ ก็เพิ่มอีก 39 บาทค่ะ นั่งตรงนี้คนหนึ่ง นั่งตรงนู้นคนหนึ่ง ไม่ได้กินด้วยกันค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภานะคะ อันนี้เมนูของเขานะคะ ได้คนเดียว คนเดียวเราสั่งแค่นี้เราพอกินไหม เอ๊ะหรือเราจะกินหมดไหมปกติเราต้องกินกับพ่ออวบ ลองสั่งมาดูก่อนนี่น้ำมาแล้ว คนเดียวกินสองน้ำอ่ะ นี่อันนี้ refill 39 บาท ชุดจานร้านให้มาแบบนี้นะคะ ช้อน มีช้อนกินขนมค่ะ มีตะเกียบ มีหลอด แล้วก็มีจานค่ะ เป็นไงบ้างคะ เรากินแล้วเรามีที่กั้น คิดถึง คิดถึง คิดถึง
ชาบูในรอบ5 เดือน
ไหนชาบูในไหน รอบ5 เดือน กินคนเดียวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีน้ำซุปกำลังเดือดเลยค่ะ
Okay.
จานเดียวมี3ชิ้น น้อยจัง คิดถึงชาบูค่ะ บุฟเฟ่ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ ยำสาหร่ายค่ะ น่ากินไหมคะ กุ้งสุกแล้วนะคะ กินคนเดียวกินกุ้งไปเกือบ20ตัวได้ค่ะ หมดแล้วค่ะ เหลือแต่ซากค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ต้องกินไอติมด้วยค่ะ เอาให้คุ้มค่ะ ใครอยู่ละแวกนี้สนใจมาลองได้นะคะ ชาบูอินดี้สาขาบางบัวทองค่ะ
จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ